ใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยเพื่อน พี่อาจจะขึ้นผมอะพี่ใจเย็นดิ แต่ผมรู้นะพี่อยู่ตรงเนี้ยผมเห็นนะผมเห็นนะ เปิดโปรนะเปิดหัวเสาไฟฟ้านะ เอ้ยใจเย็นผมมีคนเดียวเหมือนกันผมมีคนเดียวเหมือนกัน อ๋อด่ากูอีก
เฮ้ยเฮ้ย
คนเดียวคนเดียวขึ้นมาดิเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ผมคนเดียวนะนี่ คนเดียวคนเดียว
แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ
พันธมิตรเปล่าพันธมิตรเปล่า
มึงจะพูดทำไมล่ะ บอกว่าคนเดียวเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อกูแล้วไอ้เนี้ยโอ้ไอ้เหี้ย
คนเดียว
ผิดสูตรผิดสูตรเลยนะ
จะเอ๊ะ คือเขายอมแพ้ เฮ้ยใจเย็น
แต่ผมยิงเพื่อความบริสุทธิ์ใจพี่ ผมยิงเพื่อความบริสุทธิ์ นั้นน่ะเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยลูก
โอ้โห รีเฟก ไม่รู้พี่ ใครกัน เออเป็นใคร พี่ช่วยเล็ง แม่โดนเลย
Watch out!
ความ ดูใครบอกพี่ โอ้ย ไม่ธรรมดา โอ้ อืม
จำกันได้ไหม
ใช่กับคนนั้นแหละ
อุ้ย
มุมนี้เลยยืดชั้นล่างเลย
โอ้
เฮ้ย
ถูกเลยนะ
ผมทราบไว้ชีวิตกันมานะ
สวยนะพี่สวยนะ โอ้โอ้ ไปเลยยิงไปเลย
Thank you.
เออไกลๆพี่
Watch out! Their vehicle is smoking!
บนเขายิงมาพี่ แล้วก็มีตัวรถอยู่นะ ตัดยาง บ้านนี้เนี่ย
Marked a location.
ยิงพี่
Thank you. Help!
Nice. อ่ะตัวพี่
Help!
สองตัวเลย มาช่วยหน่อย เร็วๆจะลากแล้ว
ผมเอาหลังก่อนก็ได้พี่
ไม่ปาไฟ ตัว ฮะ
ไม่มีเน็ตเลยพี่ เจ็บหนึ่งพี่
ฮะ ห้อง
อุ้ย ตอด
ว้าว
อ๋อ ดูมาเลยเออเออ เออ
ดูดิ
โอ้ย
เออ
Thank you.
เฮ้ยเหือดยังอะ <laughs> ยิงหมด เออ เดี๋ยวมา
ยิงเรียกแล้วกูก็ไม่ได้ยิงอ่ะไอเวน
We're the best. We're the best.
มึงก็ไม่มายิงเรียกกูบ้างอ่ะ
เล็งแล้วยิงเนี่ย จะทำให้ดูนี่ไง
เออ
หมายถึงมันทำเรานะ
เอ้าไอ้โดนระเบิดน็อกเฉย โดนแล้ว
นี่ลงมาละ
โอ้ยเหี้ย
เลยหลังเฮ้ยปิดประตูทัน มุมนี้เด้อมุมนี้เด้อ
ไม่ไหวไม่ เอาละ
เรียบร้อย
เฮ้ยระเบิดใครอะ
เป็นดี
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ยิงเลยเฮ้ย
เรียบร้อย
นี่
เดี๋ยวเน็ตเข้าไป ไม่มีอีก
อุ้ย
สวย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ บอกก่อนแล้วกู ปาไฟดักเลยปาไฟไปดักก่อน
น็อกน็อกน็อก
อัดเนต
สวย
เดี๋ยวเจอเนตกูมีเนตเหลือได้ลูกหนึ่ง เฮ้ยไม่ทันแล้วน้องเนตไปแล้ว
เอา เบอร์หนึ่งถามจริง โปรป่ะเนี่ยไม่อยากโดนแบนนะเนี่ย <laughs> รู้ นี่หน้าตัวนึง
โอ้โห กูไม่ได้ยิงกับเขาเลย
ยังไม่หมดนะ
เฮ้ยใครปาไฟวะ
ยังไงตัวนึง อ้าว กำลังจะหมด เรียบร้อย
Help! Watch out! Help!
มันสวยนะพี่ เร็วหนึ่ง
ครับครับ
อุ้ย เอ้ย
เข้าแล้วไหนแล้วพี่
Quá đang chụp đó. Không có máu.
อืมใช่ ครับ
À, nó nghe tiếng GPS nó không vào là không vào.
ปึ๊บไปดูนี้
Như con.